สวัสดีค่ะ แอดมาลงหวยลาวพัฒนานะคะ ในวันที่ 25 นะคะ ลาวพัฒนาวันที่ 25 นะคะ ก่อนอื่น คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะคลิปเป็นเพียงสื่อเท่านั้นนะคะ แค่การคิดคำนวณแค่แนวทางนะคะ ยังไงแอดก็ขอฝากช่องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ถ้าเข้ามารับชมแล้วนะคะ แอดขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ มาดูแนวทางกันเลยนะคะ แนวทางในวันที่ 25 นะคะ ที่แอดจะให้แนวทางหวยลาวนะคะ หวยลาวพัฒนาก็คือหวยลาวเรานี่นะคะ หวยลาวนะคะ เขาเรียกว่าหวยลาวเฉยๆนะคะ มาดูก่อนนะคะว่าผลที่ออกในแนวทางวันที่ 22 หวยเราออกอะไรนะคะ ผลออกอะไรนะคะ มาดูกันค่ะ เนี่ยค่ะ ที่แอดให้ไปในแนวทางวันที่ 22 นะคะ แอดให้ฟันรูดที่ 5 นะคะ ผลที่ออก 3 2 5 นะคะ ข้างล่าง 0 3 นะคะ แอดให้ไปฟันรูดวิ่งรูดเนี่ยค่ะ แอดให้วิ่งรูดไปที่ 5 นะเข้าที่ 2 5 นะคะ แล้วก็วิ่ง 5 ใครวิ่งได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ 2 5 นะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ก็เข้าไปที่ 2552 แอดวงให้นะคะ คือยังไงคุณซื้อหวยอ่ะไม่มีหรอกค่ะว่าใครจะไม่กลับนะคะ ไม่มีใครที่จะให้หวยแม่นขนาดที่ไม่ต้องกลับนะคะ ถ้าใครดวงดีคุณก็คงกลับนะคะ ไม่ต้องพูดเยอะนะคะ เนี่ยแอดให้ 02 เนี่ย 05 เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มาหมดเลยนะคะ แต่มันแยกกันอยู่บนอยู่ล่างนะคะ แต่ก็มาตัวที่แอดวงให้นะคะ เห็นไหม มาตามต่อในวันที่ 25 กันค่ะว่าหวยแอดจะให้ในแนวทางวันที่ 25 เนี่ย จะเข้าต่อหรือจะหลุดนะคะ แอดไม่รู้นะคะ แอดลงให้แค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แอดไม่สามารถรู้ได้นะคะ ว่าหวยจะออกอะไรนะคะ แอดขอเตือนนะคะ ก่อนอื่นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูกันเลย แอดก็พูดตลอดนะคะ แอดไม่ประกันนะคะว่าจะมาหรือไม่นะคะ แอดก็ ลงให้แค่ การคิดคำนวณเท่านั้นนะคะ หวยลาวในวันที่ 25 นะคะ หวยลาว บางคนก็เรียกว่าหวยลาวพัฒนานะคะ แต่ตามจริงเขาก็เรียกหวยลาวธรรมดานี่แหละค่ะ ง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ หวยลาวนะคะหวยลาวมันจะออกเป็นวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะคะหวยลาวเขาจะออก3วันนะคะอาทิตย์หนึ่งออก3ครั้งนะคะแต่ก่อนออกแค่2ครั้งนะคะ2วันเท่านั้นนะคะ แต่อาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวนี้ออก3วันนะคะ3ครั้งนะคะต่ออาทิตย์นะคะ มาดูกันเลย ตัวแรกนะคะ5 0 2 3 6 9นะคะ คือหวยลาวพัฒนาในวันที่25นี้นะคะไม่มีตัวชนนะคะไม่มีตัวชนนะคะ ถ้าใครชอบตัวไหนก็วิ่งนะคะใครไม่ชอบคือผ่านนะคะ เนี่ยค่ะตามนี้มันมาอย่างนี้แอดก็ให้ไปอย่างนี้นะคะ ถ้าคุณชอบ6ก็วิ่ง6ชอบ0ก็วิ่ง0รูด0รูด5รูด6คุณก็ว่าไปนะคะ ชอบตัวไหนก็จัดนะคะ อย่าง0อย่างเงี้ยอย่างหวยลาววันก่อน วันไหนอะวันพุธน่ะก็ออกเป็น90ใช่ไหมคะเนี่ย03ก็มาอีกแล้วนะคะคุณคิดว่า0เนี่ยจะมาอีกไหมล่ะคะเนี่ย0เนี่ย คิดว่า0จะมาอีกไหมอะถ้า0จะ0อะไรล่ะคะ03ก็มาแล้ว09ก็มาแล้ว มันจะ0อะไรล่ะคะ06อ่ะ คือตัววิ่งแอดไม่ฟันธงตัววิ่งนะคะเพราะก็ไม่ฟันธงดีกว่านะคะ มาดูตัวจับคู่เลย53 56 59นะคะ บางทีมันก็อาจจะมาเป็นหวยที่แอดจับคู่ให้นะคะอาจจะเข้าตรงๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่นะคะตามนี้เลยนะคะแอดก็จับคู่ได้9คู่เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครชอบก็คือตามไม่ชอบคือผ่านนะคะแอดก็บอกได้แค่นี้ละค่ะเพราะว่าการคิดคำนวณนะคะมันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ไม่มีใครมองเห็นนะคะว่าหวยจะออกอะไรไม่มีใครแม่นขนาดนั้นหรอกค่ะว่าหวย จะออกอะไรอ่ะจะให้หวยถูกทุกงวดทุกงวดอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะมันยากมากนะคะ เนี่ยค่ะตามนี้เลยถ้าชอบคือตามไม่ชอบคือผ่านนะคะ มาดูว่าแอดจะให้คู่ไหนนะคะแอดให้ไปเลยที่ เดี๋ยวนะแอดขอชิดแป๊บหนึ่ง09ก็ออกไปแล้ว03ก็ออกไปแล้วอ่ะ ให้06จะมาไหมล่ะคะ06นะคะ อ่ะ แอดว่าจับ เราจับ2ดีกว่านะคะเนี่ย2เนี่ย3คู่แค่นี้นะคะถ้าชอบคือตามไม่ชอบคือผ่านนะคะยังไงแอดก็ขอฝากช่องด้วยนะคะถ้าเข้ามารับชมแล้วก็ ช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube 99 FP พารวยด้วยนะคะยังไงแอดขอฝากด้วยนะคะ ขอให้ร่ำให้รวยขอให้ปังต่อค่ะสวัสดีค่ะ